เรียงกันไปได้เลยค่ะลูกได้เลยค่ะ
ไม่อยู่ที่เธอแล้ว
Test โอเค
โอเค
โอเคค่ะ
อืมขอดูกันเนื้อตาตรงนี้ เออ ตาเนื้อ
โอ้ยเธอก็ทำเกิน
เออ ตาเนื้อตรงนี้ อ่ะ เอาเริ่มเลย
เอาละนะ เอาละนะ สวัสดีค่ะ สุชาตาช่วงศรีไทยแลนด์
ต่อเลยค่ะ
สุริสุริสา Susanna Renault First Runner-up Miss Universe Thailand twenty twenty-four.
ความไหลเขาอะ
เออ มันต้องมี มันต้องมี เออมันมันมันคือน้ำหนักของการพูดค่ะใช่ค่ะ
เออเรา เออเออเออเราต้องศึกษาเรื่องอะไร
เดี๋ยวแรงหมด
ใช่ค่ะ
พวกนี้
เดี๋ยวแรงหมด
อ่า
เออ เออเออเออดูไว้นะน้องๆผู้หญิงอะเผื่อปีหน้าเราจะไปกันนะเราต้องฝึกกันนะ
ชาร์จพลัง
เออ ถูกต้อง
เออคนต่อไปครับ ขึ้นขึ้นอกก่อนขึ้นอก
มุกกาลไทยเทศบุตร Second Runner-up Miss Universe Thailand twenty twenty-four.
อ๋อ สังเกตไหม ตาเขาต้องมองแบบว่า
ใช่
ทั้งหมดทั้งหมดทุกคน
ใช่ใช่
ทุกคนต้องเห็นสายตาเราเหรอ
ใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อ เออเออเออ
ต่อเลยค่ะ
ไม่อยากต่อเลยค่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
ตัวแม่เหมือนกัน
ตัวแม่
สวัสดีค่ะ ป๊อปปี้ บุณิสา จันทารชัย Third Runner Up Miss Universe Thailand twenty twenty-four.
ภาษาอังกฤษมีผลนะ
Yes
อะไรสำเนียงอะสำเนียงอะ
สำเนียงมีผลสำเนียงมีผล
สำเนียงมีผลสำเนียงมีผล
อ่า ต่อไปเลยค่ะ
อ่ะคนสุดท้ายครับ
สวัสดีค่ะ ไหมไทยสุริยะยันยง Fourth Runner Up Miss Universe Thailand twenty twenty-four.
วู้ฮู
ค้วามธรรมชาติก็จำเป็น
สวัสดีค่ะ สวัสดีนิพาพรที่จินตการ The Mall Life Store Jungle Walk สองพันยี่สิบสี่
leader leader อำเภอมากค่ะ
พี่ตั้ม พี่ตั้มอย่ายอม พี่ตั้มอย่ายอม
ตาพี่ตั้มละ
อย่ายอมสิ
ไม่เมื่อกี้ไม่ได้
พี่ตั้มอย่ายอม
ทำไม
เธอถ้าเธอเป็น leader ประจำอำเภอมาก อะไรอะไรบิดบิดบิดทำไม
ฉันก็โชกขึ้นมาพูดไง
เออ
เออ
ผมไม่ทำอยู่แล้วเพราะไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วไงแข่งขันไงเราเราเด็กชายเราจะไปแข่งอะไรได้ไง
อ๋อโอ้เราไม่อยู่ในเวที เออ เด็กชาย ต้องถามอย่างนี้นิดนึง คอนเซปต์นาง
เออ